วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ผมเมธาอยู่ที่เวทีมวยช่อง 7 สีตั้งแต่เวลาตี 4:30 นะครับ ตั้งแต่เวลาตี 4:30 ก็อยู่ที่เวทีมวยช่อง 7 สี วันนี้คู่เอกนะครับน่าดูวันนี้นะครับ ยอดกตัญญูเจอกับทางปีใหม่นะครับ บรรยากาศนะครับการวิ่งลดน้ำหนักของทางน้องนักมวยนะครับ คู่เอกและคู่รองนะครับ แล้วก็คู่หนึ่งคู่สองกำลังลดน้ำหนักอยู่ สี่คนด้วยกันสี่คนด้วยกัน นี่ยอดเหล็กแหลมนะครับ ยอดเหล็กแหลมกำลังเดินออกมา ยอดเหล็กแหลม คู่สองนะครับ ชนะนะครับก็เข้ารอด8คน ถ้าแพ้ก็ไปเจอกับทางผู้ชนะ ของทางคู่ที่1นู่นนะครับกำปั้นทองกำลังวิ่งลดน้ำหนักอยู่ นะครับกำปั้นทองนะครับ กำลังวิ่งลดน้ำหนัก วันนี้นี่ สมาชิกมวยหูเมธากลุ่มพ่อบ้านเมียเผลอ กลุ่มพ่อบ้านเมียเผลอฟังดีๆนะสมาชิกมวยหูเมธานะครับกลุ่มพ่อบ้านเมียเผลอฟังในสายดีๆกลุ่มพ่อบ้านเมียเผลอฟังเมธาดีๆ
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอยเหงาหงอยใจลอยคอยหา น้องจงเข้าใจ พี่ไม่ค่อยมีเวลา อยากจะไปหา แต่ว่าเวลาไม่มี นั่งครวญรำพึงคิดถึงเมียน้อย ใช่ทิ้งให้คอย เห็นใจพี่หน่อยคนดี การงานที่ทำวันว่างไม่เคยจะมี ใช่พี่หลบหนี ไปมีเมียอื่นมาแทน วันอาทิตย์ออฟฟิศพี่ปิดตี 2วันจันทร์พี่ต้องตามท่านรองไปที่บางแสน อังคารวันพุธ วันพฤหัสมีนัดผู้แทน วันศุกร์อยู่กำแพงแสนวันเสาร์ผู้แทนประชุมสภา โปรดจงปราณีพี่เถิดเมียน้อย ให้น้องจงคอยไม่นานพี่จะมา แม้นยามว่างงาน จะมันมาเยี่ยมการดา หากมีเวลา จะมาหอมแก้ม ทุกคืน
วันนี้มวยหูเมธานะครับเกาะติดขอบตาชั่งนะครับมวยไทย 7 สีนะครับเกาะติดขอบตาชั่งตั้งแต่เวลาตี 4:30ผมเมธาเกาะติดขอบตาชั่งแต่เวลาตี 4:30วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมนะครับคู่เอกนี่ก็ ยอดกตัญญูเจอกับทางปีใหม่นะครับแล้วก็ข้อมูลสำคัญสำคัญรู้ได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับฝากด้วย
โปรดจงปราณีพี่เถิดเมียน้อย ให้น้องจงคอยไม่นานพี่จะมา แม้นยามว่างาน จะมันมาเยี่ยมการดา หากมีเวลา จะมาหอมแก้ม ทุกคืน
คู่ 1คู่2เนี่ยคู่ 3 คู่ 4นะครับลดน้ำหนักกันทั้งหมดเลยนะวันนี้นะครับคู่ 1 คู่ 2 คู่ 3 คู่ 4วิ่งลดน้ำหนักกันทั้งหมด
4 ปอนด์ แล้วเวลาเข้าสูงเร็วด้วย8 โมงตาช่างปิด
ตัวในด้านของข้อมูลนะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับสามารถดูได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168มีหลายเสียงมวยให้ฟังกันด้วยนะมีหลายเสียงมวยให้ฟังกันด้วย สมัครกันเข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาผมเมธาวันนี้กลุ่มพ่อบ้านเมียเผลอนะครับ ฟังข้อมูลเมธาดีๆนะมวยไทย 7 สี